เดี๋ยวนี้โรงภาพยนตร์บ้านเรานะครับมีเทคโนโลยีในการฉายด้วยระบบที่ใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบดิจิทัล 3 มิติ หรือแม้แต่ 4 มิตินะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคในการเพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์นั่นเองครับ
คนดูปัจจุบันค่อนข้างจะมีความรู้มากนะครับ แล้วก็ทำการค้นคว้าก่อนที่จะชมภาพยนตร์นะครับ ก็ถ้าหนังเรื่องไหนเป็นหนังฟอร์มใหญ่มากนะครับ แล้วก็ที่ต่างประเทศเนี่ยถ้าคำวิจารณ์ออกมาดีมากในแง่สามมิตินะครับ อย่างเช่นที่เราเคยเห็นว่าอวตารเนี่ยมีคนพูดว่าต้องดูสามมิติเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้หนังทุกเรื่องที่ทำสามมิติเนี่ยมีคุณภาพสูงมากนะครับ คนก็จะอ่านรีวิวก่อนที่จะมาลงภาพยนตร์นะครับ พอมาเรื่องภาพยนตร์ก็จะเลือกที่จะดูสามมิติมากกว่า 2 มิติครับ
10 กว่าปีก่อนคนไทยทำความรู้จักหนังสามมิติผ่านแว่นตากระดาษสองสีแดงน้ำเงินที่แจกหน้าโรงหนัง ซึ่งความแตกต่างของหนังสองมิติในแบบเดิมกับหนังสามมิติที่แทรกมาในบางฉาก ระยะแรกยังไม่เห็นความชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็นับว่าเป็นการเรียกกระแสสร้างความคุ้นเคยคนออกมาดูหนังมากขึ้น ย้อนกลับไปภาพยนตร์ 3D เริ่มเป็นที่สนใจตั้งแต่ทศวรรษ 1950 แล้ว เป็นการใช้เทคนิคภาพลวงตาทำให้เห็นทั้ง 3 มิติ คือกว้าง ยาวลึก ผู้ชมจึงเห็นภาพทะลุออกจากจอมาอยู่ตรงหน้าแบบจะๆ เมื่อเพิ่ม Special Effect อื่นๆเข้าไป การดูหนังจึงได้อรรถรสสมจริง กว่าการดูหนัง 2 มิติที่แบนราบมากมาย จะว่าไปแล้วการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีของระบบการฉายหนังในโรงภาพยนตร์นั้น แท้จริงแล้วล้วนเป็นผลมาจากผู้บริโภคเป็นตัวกำหนด เมื่อผู้ชมสามารถเสพความบันเทิงได้ภายในบ้าน หลังจากการมาถึงของโทรทัศน์ DVD หรือโฮมเธียเตอร์ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจโรงหนังต้องหาเทคนิค เรียกคนออกจากบ้านมานอกบ้าน และเดินเข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงหนังให้ได้ ในปี 2545 การเดินทางมา
IMAX 3D has really amped up the exposure,
ถึงของโรง ภาพยนตร์ 3 มิติ IMAX เครือเมเจอร์
the want to see, the energy that goes into the 3D marketplace right
ทำให้คอหนังได้เปิดมุมมองการชมภาพยนตร์อีกครั้ง IMAX คือผู้ผลิต
The right eye and
now.
สารคดียักษ์ใหญ่
polarized glasses that segment the left image to your left eye and the right image to your right eye.
ที่หาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่จะผัน ตัวเข้ามาเป็นพันธมิตร กับวงการ ภาพยนตร์ฮอลลีวูด
It allows you to really steeply rate so the audience can feel more immersed in our 3D experience.
ในที่สุด IMAX ก็สามารถปฏิวัติ กระบวนการฉายภาพยนตร์ฮอลลีวูดในระบบดิจิทัลได้สำเร็จ
And sound plays an equal role.
ในนาม IMAX
And IMAX sound is remastered, uncompressed.
DMR หรือ Digital Remastering กับภาพยนตร์สารคดีเรื่องเยี่ยม Apollo 13 ในปี
In 1995, we celebrated an incredible true story of human triumph.
2002 ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดตัว ครั้งสำคัญของ IMAX DMR ให้คนทั่วโลกได้สัมผัสเป็นครั้งแรก ระหว่างที่เทคโนโลยี 3 มิติกำลังเฟื่องฟูอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ โลกของโทรทัศน์ ความบันเทิงภายในบ้านก็ผุดนวัตกรรมทีวีระบบ 3 มิติขึ้นมา เมื่อความบันเทิงบุกท้าทายผู้ชมถึงในบ้าน ภาพยนตร์ 3 มิติอาจไม่เพียงพออีกต่อไป ค่ายโรงหนังยักษ์ใหญ่ที่ยึดกลุ่มส่วนแบ่งการตลาดเกือบทั้งหมดของธุรกิจอย่างเมเจอร์ จึงได้เปิดโรงภาพยนตร์ดิจิทัล 4 มิติ หรือ 4DX แห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งนอกจากราคาตั๋วที่แพงกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อวัน เรียกว่าถ้าใครอยากจะดูหนังระบบ 4D อาจจะต้องทำงานมากกว่า 1 วันครึ่ง กว่าจะได้ดูหนังสักหนึ่งเรื่อง ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงความแตกต่างของระบบหนังแบบ 4D กับ 3D แต่แม้ว่าระบบการฉายหรือเทคโนโลยีจะผ่านไปเร็วขนาดไหน แต่ในฐานะคนทำหนังสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของเนื้อหา ความเห็นจากโต้งบรรจง ปิสันธนกุล ผู้กำกับพันล้านจากพี่มากพระโขนง มองว่าการมาของระบบใหม่ๆในโรงภาพยนตร์ จะช่วยเพิ่มความสนุก และเข้าถึงอารมณ์ของคนดูมากขึ้นก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้สร้างก็ต้องเลือกผลิตตัวเนื้อหาให้ตรงกับสิ่งที่จะนำเสนอมากกว่าการไหลไปตามเทคโนโลยี
ส่วนตัวมองว่าหนังก็คือหนังครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องมีเทคนิคอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้ามันหนังบางเรื่องที่มันเอื้อจริงๆ เช่นงานด้านภาพอย่างอวตารอะไรเงี้ย การดูเป็นสามมิติแล้วมันโอ้โหมันงามอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มคุณค่าในแบบหนึ่ง แต่ศิลปะการเล่าเรื่องเนี่ยภาพมันเป็นแค่ส่วนเดียวครับ มันไม่จำเป็นก็ได้ หนังรักทั่วไปเงี้ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดูเป็นสามมิติหรือสี่มิติถูกไหมครับแต่เราก็อินกับมันมากๆ happy กับมันมากๆได้ แล้วแต่เรื่องมากกว่าครับ
นี่คืออีกหนึ่งก้าวของโรงหนังไทยสู่โลกอนาคตแห่งดิจิทัลครับ แม้ว่าเราจะได้ความทันสมัยตื่นตาตื่นใจความสะดวกสบาย พร้อมๆกับการยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกทุนนิยม แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าพูดได้ชัดเจนว่า ความศิวิไลซ์ที่ได้มานี้จะคุ้มกับการแลกไปกับค่าใช้จ่ายด้วยราคาที่สูงลิบลิ่วเพื่อเสพความบันเทิงแต่ละครั้งหรือไม่ วิถีอารยธรรมหนุ่มสาวผ่านโรงหนัง stand alone ที่โรยรา ซึ่งถูกแทนที่ด้วยโรงภาพยนตร์มัลติเพล็กซ์ในวันนี้ จะทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวในยุคนี้ให้กับคนรุ่นหลังฟังได้อย่างรอบด้าน นอกเหนือจากการแข่งขันเชิงธุรกิจอย่างดุเดือดหรือไม่ การเดินทางผ่านยุคสมัยแห่งความเปลี่ยนแปลงของโรงมหรสพ ความบันเทิงที่อยู่คู่คนไทย ยังมีอีกหลายด้านให้เรารู้จักรากเหง้าและวิถีชีวิตในมุมที่คนรุ่นหลังอาจจะไม่เคยเห็น วันพรุ่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปหาคำตอบครับ
Black hole.
I need answers.
Guns are half measures.
You with the CIA?
But they're not with me.
Karen.
Is there anything left?